สวัสดีครับ วันนี้จะแนะนำโปรแกรม Scratch นะครับ เป็นการทำเกมเบื้องต้นนะครับ แล้วก็จะมาเข้าเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ ในส่วนของตัวตัว sprite ตัวนี้นะให้เราเอาออกไปนะครับ เสร็จแล้วมาหาตัว sprite นะครับ ก็จะนำเป็นตัวนี้นะจะใช้ตัวนี้โดนัทนะครับไซส์ก็ขนาดเท่าเดิมนะครับ ให้เรานะครับมาที่ตัว Event นะครับนำ when click ออกมานะครับ ในส่วนของตัว Control นะครับ ตัวนี้นะครับ if อ่า forever นะ forever มาก่อนนะครับ forever ต่อนะครับเสร็จแล้วก็ if then if then นี่เอาในส่วนที่มีตัวนี้นะ else มาด้วยนะครับนะครับ ให้เรามาที่ตัว sensing นะครับ sensing ครับ ตัวนี้ให้เรามานำตัวนี้เข้ามานะ touch นะครับ touch มาที่ตัว sensing นะครับ sensing นำเมาส์ดาวนี้ออกมานะครับ เสร็จแล้วมาที่ตัว control นะครับ if then นะครับ เอาเมาส์ดาวนี่มาใส่ตรง if then นี่นะครับ เสร็จแล้วก็เอาขึ้นไปไว้ตรงนี้นะครับนะครับ ต่อไปนะครับให้เรามาตรงตัว look นะครับ look look นี่นะครับไอ้ตัวนี้เราจะนำ size นะครับนี่ set size to หนึ่งร้อยนี่นะครับนำมาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยสิบนะครับครับตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยสิบนะครับ ให้เรานะครับมาที่ตัว variable นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ make variable นะครับ ก็พิมพ์ไปว่าโดนัทนะครับนัทนะครับโอเคนะครับ ก็คือชื่อจะต้องตรงกันนะครับโดนัทนะครับ ให้เรานะครับนำ change นี่ครับ change donut by one นี่นะครับ มาใส่ตรงนี้ ให้เรามาที่ตัว control นะครับ control นะครับ wait until นะครับ wait until นะครับ เรามาต่อตรงนี้เลยนะครับ มาที่ตัว operator นะครับ เรานำ not นะครับ not ออกมาไว้ตรงนี้นะครับ มาที่ตัว sensing นะครับ mouse down นะครับ mouse down มาใส่ในใน not นี่นะครับ ต่อไปก็ในส่วนของ look นะครับ มาที่ตัว look อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ set size นะครับ set size ครับไอตัวนี้เราจะมาใส่ ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น ร้อยสิบห้านะ หนึ่งห้านะครับนำตัว ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ มาใส่ไว้ในตรงนี้นะครับ ตัวนี้ให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ให้เรามาในมาที่ Control อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เรามาที่ตัว create create clone myself นะครับ เราไปตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เรามาที่ตัว motion นะครับ นำคำว่า go to x y นะครับมาใส่ตรงนี้ และนี้ก็คือศูนย์นะครับ อันนี้ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ แต่ก่อนที่จะลองเล่นนะครับ ให้เราลองเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ตัวตัวนี้นะครับ ให้เป็น หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้า นะครับ ให้เรามาคลิกที่ตรงตรง go นี่ก่อนนะครับ ที่เป็นธงสีเขียวนะครับ ในเวลาที่เราคลิกเนี่ย ตัวนี้ก็จะนะเขาก็จะให้ขึ้นมานะครับ อันนี้จะลองนะครับนะครับ ครับก็ให้เราเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตรงนี้นะครับ รูปแบบมันก็จะสวยกว่านะครับ ครับตอนนี้ก็เราจะมาทำอีกส่วนหนึ่งนะครับเอาตัวนี้ไว้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ให้เรามาที่ตัว Control นะครับ นำ when I start ออกมาครับ when I start a clone นะครับตัวนี้นะครับ ต่อมาก็มาที่ตัว look นะครับ เอาตัว set size นะครับ set size to ตรงนี้ออกมา ตัวนี้ก็ให้เป็น สี่สิบ นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ให้เรามาที่ตัว motion นะครับ motion go to นะครับ x y นะครับ go to x y มาใส่ตรงนี้นะครับ ให้เรามาคลิกที่ตัว operator นะครับ Pipe random นะครับ ให้เรามานะครับ ใส่ใน x ใส่ใน x นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ให้เราเปลี่ยนเป็น ลบ สอง สี่ ศูนย์นะครับ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ก็ให้เป็น สอง สี่ ศูนย์ครับ มันก็จะมีลบ ลบกับบวกนะครับ y y ให้เป็น หนึ่ง แปด ศูนย์ นะครับ ให้เรามาที่ตัว control นะครับ control นะครับ นำตัว ตัวนี้ครับ repair unstill ครับ มาใส่ตรงนี้ มาที่ตัว operate operator นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็นำตัวนี้นะครับ น้อยกว่านะครับ น้อยกว่า ห้าสิบ มาใส่ในนี้ ครับ ตัวนี้ให้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น เป็น เป็นลบนะครับ ลบ ลบหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ลบหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ให้เรามาที่ตัว motion นะครับ motion นำ y position นะครับ Y position นี่นะครับ มาใส่ในนี้ ครับ Y position นะครับ อยู่ที่ตัว motion เหมือนเดิมนะครับ มาที่ตัว change นะครับ change นะครับ change y by ตัวนี้นะครับ มาต่อ มาต่อเนี่ย มาใส่ในนี้เลย ตัวนี้ก็เป็น ลบห้านะครับ ลบห้า ลบห้า คราวนี้เราก็มาที่ตัว control นะครับ control เราจะนำตัว delete นะฮะ delete this clone นะครับ มาปิดท้ายไว้เลยนะครับ นะครับ ในส่วนของ มา ก็จะตกคล้ายๆอย่างนี้นะครับ คราวนี้ เรามาที่ตัว look นะครับ look มันจะมีคำว่า set set color นะครับ set color set color effect นะครับ เดี๋ยวนะครับ set color effect นะครับ เราเอามาต่อตรงนี้นะครับ ตรง color ให้เปลี่ยนเป็น ghost นะครับ ghost เดี๋ยวเวลาเราเล่นมันก็ตัวนั้นมันก็จะจางลงนะครับตัวนี้ ตัว Ghost Color นะครับ อันเนี้ยตอนที่เราคลิกนี่มันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ให้เรามาใส่ตรงนี้นะครับ สัก แปดสิบนะครับ ดูว่ามันจะจางแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเล่นใหม่ มาดูใหม่ว่ามันจะจางแค่ไหน ถ้ามันถ้ามันจางไปนะ เราก็เพิ่มนะครับ เพิ่มแล้วก็เพิ่ม นะแล้วก็เพิ่มกันทีหลังนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นชุดแรกนะครับ ชุดแรกของของตัวเกม Clicker ตัวนี้ Clicker ตัวนี้นะครับ แล้วจะนำในส่วนที่สองมาแนะนำต่อนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ